สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูแกงจืดแตงร้านแบบง่ายๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมหมูสับ สองร้อย กรัมใส่ถ้วยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชาตามลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสรสหมูเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชาค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นให้คุณคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันและให้คุณพักหมูไว้นานประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ให้คุณเตรียมแตงร้าน ห้าร้อย กรัมค่ะ กระเทียมสับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไป สองช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมสับตามลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ และให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่หมูสับตามลงไป สองร้อย กรัมค่ะ ให้คุณผัดผัดหมูสับจนกระทั่งหมูสับเกือบสุก ต่อมาให้คุณใส่น้ำเปล่าตามลงไป สองถ้วยตวงค่ะ ให้คุณเทน้ำซุปใส่หม้อน้อย ใส่แตงร้าน ห้าร้อย กรัมตามลงไปค่ะ ให้คุณปรุงรสด้วยผงปรุงรสรสหมู หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ใส่ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หลังจากนั้นให้คุณเบาไฟลงและให้คุณปิดฝาหม้อปล่อยให้หม้อน้ำเดือดนานประมาณสิบนาทีค่ะ เมื่อครบสิบนาทีแล้วให้คุณเปิดฝาหม้อใส่ต้นหอมและผักชีหั่นสั้นรวมกันหนึ่งกำมือตามลงไปค่ะหลังจากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากัน แกงจืดแตงร้านแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ